เฮ้ย พ่อโจรป่า มันก็ได้หลายด้วยแต่ว่า โอ้อายได้บัดนี้ เจอแล้วเจอแล้ว นี่หักข้อคนเสนานกกดเนี่ย นี่ โอ้คือทรงแข็งแข็ง อืม <laughs> กดแล้วนะ หลงอีก โอ้มันแข็งคือเกาทั้งไตมันนั่นน่ะได้จะไปแต่เบิ่ง ว่าแล้วได้จะไป
รายการซีรี่ส์อีสาน
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับสุภูสุคนเนาะยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการซีรีส์อีสาน รายการวิถีชีวิตในการหาอยู่หากินในรูปแบบต่างๆนะครับบ่ว่าจะเป็นการไปนั่นไปนี่นะครับไปเลาะไปเล่นไปเที่ยวกันแล้วแต่นะครับแล้วแต่จังหวะแล้วแต่มือแล้วแต่ความมันนะครับ <laughs> มื้อนี้นะครับก็ออกเดินทางนะครับจากบ้านแต่เช้าเลยนะครับเพื่อที่จะไปพุระภูเขานะครับ ไปยังภูวะดิไปหักหน่อโจดครับผมคือเก่านั่นละนะฮะแต่ว่าบ่ได้ไปผู้เดียวครับมื้อนี้ ไปกับน้องสาวนะครับสองคนนะก็สิไปลองเบิ่งนะครับบ่ฮู้ว่ามันมันว่ายไปเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็แห้งแล้งจักหน่อยฝนก็บ่ค่อยตกปานใดนะครับ ไปครับผมออกเดินทางไปนำกันนะครับกินลมชมวิวไปนะครับไป
อยู่ในจอยเป็นไง
ไหนมันก็ดิสิจ้อยสิแห้งแท้ โอ้ย หน่อยหน่อยนะ
ถึงหมดนี่ดิ
โอ้โหน้ำของ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น้ำของหมวก โอ้ย นี่ นี่ โอ้ เจอแล้วเจอแล้ว นี่ อุ้ย น้องแบบไงครับผม โอ้งามอ่ะ พอได้อยู่ครับ พอได้พอได้ เจออีกแล้ว นี่ หน่อไม้กลางกอ นี่ ต้ม กอนี้ โอ้คือคงแข็งแข็ง นี่ สวยๆเลยครับ ผู้ใดมาหักนอนี่นี่ป๊อดวานซ้ำแขนวะ เห็นแตะห้อยหัก ใส่ผุนเด้อผุนเด้อ เฮ้ย พ่อโจรป่า บุกมาพ่อโจรป่า ใช่ล่ะโจรป่าได้หน่อไม้บ่ล่ะโจรป่า
พี่
มันก็ได้หลายด้วยแต่ว่า โอ้อายได้ป่ะนี่ ไปก่อน เดี๋ยวมันสิแพ้ <laughs> เจอแล้วเจอแล้ว นี่หักข้อคนเจนานกกดเลย
โอ้ มันรักหักแข้งมัน
เจอเจอเจอครับน้องบอกไง นี่ โอ้ บอ <laughs> หักเอา มานำกันกับตัวกันเด้อ อืม หักยาก นี่ ครับผม สามสี่เนาะ นี่ คุณนี่เจอแล้วเจอแล้ว ครับผม ทำนี่แหละ ต้มพอดีเลย นั่งทาเลยอ่ะ โอ้ย ติดชีวิตคุณเหนา <laughs> กดแล้วนะ หลงอีก นี่เด้ว่าเอาทีนี้ จังสิ สัญญามต้มแล้วเลือกกินแต่น้อยๆได้ก่อน
มองแต่นอนที นี่
ไหน
นี่ ของแท้
ไปของแท้ไง หมุนไป นั่น โอ้ กูบอกแน่ว่าไม่เด้อว่า เห็นว่าทั้งหนามันบ่ค่อยมีปลาเขาต้องไปทั้งที่ เอียงขวาเอียงขวา มีแต่ห้อยคนหัก
มันไงที่สุดในป่า
ใส่ปะ โอ้มันแข็งคือเกาทั้งไตมันนั่นน่ะได้แต่ปลายแต่เบิ่ง
นี่
ว่าแล้วได้แต่ปลาย ในเท่าไรก็ต่างหน่อยคือเก่า
นั่นน่ะนอหนึ่ง
แต่ดิคือติดตา เออก้อนหินทับขากู โอ้ย โอ้ตายตายตาย
เห็นไป
แล้วนี่ นี่เห็นว่าคนมัน ยังมันนี่ยังมันนี่สิบอกกันนึง สิบอกกันนึงนั่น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 เห็นปะเนี่ย นั่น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 
นั่นน่ะนอหนึ่งมันยัง
หัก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 ไปดูเออหักเอาใส่ถุงนั่นน่ะมันสิหนักกู
อืม
นี่นี่นี่อันนึงเอาเบิ่งเอาเบิ่ง นี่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 
จะเห็นก็ใส่ถุงเจ้า
เงาอาดลาด เห็นไหมเห็นไหม
นี่มันหักออกมายาวๆสิมันกินบ่ได้เฮาหักมันถิ่ม ใส่ซ้ำนี่ล่ะ
เอาบาน เอา
นี่สิเอาแล้วนี่
หน่อยไปเลยบนอยู่กลางไปเลยคุ้มไปเอามัน ควรอ่ะโอ้โคตรคุ้มค่าเลยวะ น้องบักใหญ่ เชี่ย ใหญ่ที่สุดไป
บ่ ได้ใหญ่กว่านี้
เอา บอกแล้วมันใหญ่ปานใดมันก็หักได้ส่ำนี้ละ ไป
เอา เอาเบิ่งอันนี้
ไป
หักเอาดู เดี๋ยวรู้เจ้า
หล่อมันหนักถุงกูที หนักแล้วครับหนักแล้ว น้ำมันอยู่ข้างใต้พุ่นบัดนี้
มันหนักบ่ต้องเอาไป หั่นมันออก มันถิ่มไว้เทิงนี้ล่ะ ตายมันก็กินบ่ได้
ย่างไปย่างมาทะลุกำแพงแล้ว <laughs> นี่แหละทางลง <laughs> อีกหน่อยหนึ่งโอ้ บู๊ยสำนีนะเอายังไง ผู้ละถุงไผ่กินเอาเบิดละ
อย่างที่ที่ไหนมันก็บ่มีแล้ว
ไปฉันเข้าไปคันสิอยากเข้าไป มาเบิ่งพี่ผลงาน เฮ้ย ใส่ว่ามึงดู โอ้ยบ่เต็มซ้ำแล้วนะ เด้อเพิ่น
หนักไหม
นักกีตาร์เลย <laughs> ว่ากูจิลิมันสิจ้องกูลงเขาละ
ใกล้สิฮอดทางตัวนี้
นี่เด้ บ่บ่คาน คานแล้ว <laughs> ไปรถ ไปรถอย่างเดียว เฮ้ยอิสรภาพ เรียบร้อยครับผมสำหรับภารกิจของเราในมื้อนี้นะครับเนาะที่เหลือก็เดินทางกลับบ้านนะครับ มาสองคนก็ได้ผู้ละถุงพายนะครับก็ถือว่าได้หลายแล้วเด้สำหรับผมถือว่าได้หลายแล้วนะครับ ก็บ่ได้ต้องการหยังมากมายปานใดดอกนะครับเนาะได้พออยู่พอกินส่ำนี้ก็ถือว่าดีแล้วนะครับ ไปครับผมเดี๋ยวเราออกเดินทางกลับบ้านกันนะครับค่อนข้างที่จะฮ้อนจักหน่อยละ <laughs> ไปเดินทางกลับบ้านครับผม พ้อของดีประจำตระกูล
ซื้อหมากบัวนะจ้า อันละเท่าไหร่ก็จ้า
เราสิบ่ลงบ่รถ
<laughs> ลงแล้วแม่ หกมัดห้าสิบบ่ได้ ได้เยอะนะ
หันบ่แก่จักหน่อยนี่ เออคือกันเบิดหรือ
ทำไมสิมีอยู่เด้อเนาะ นี่อยู่แต่มันเหม็นมันอยากยาวแล้ว
ตอนจ่ายตังค์เราต้องถอยออกมาห่างๆ <laughs> ไปไป บ่ฮอดง่ายเด้อบาด เซียนเรียกทุเรียน
อันนี้ก็สิประมาณกรอบนอกนุ่มในจ้ะ ใช่จ้ะบักลำไยแล้วบอก แบบนั้นจำได้เลย คือแข็งแท้ บ่มักแข็งบ่จ้ะอันนี้มันก็บ่แข็งปานใดดอกกรอบนอกนุ่มในล่ะ
นี่
ไอ้ มันถือเล็บเนี่ย <laughs> ถือมือคน
กรอบขึ้นเลย
จ้ะ
รายการซีรี่ส์อีสาน